ขั้นตอนการรับบริการศาลแขวงเชียงใหม่ กลุ่มงานบริหารจัดการคดี การให้บริการช่อง 7 รับฟ้องคดีอาญา กรณีราษฎรหรือผู้เสียหายเป็นโจทก์ยื่นฟ้องเอง 1. เจ้าหน้าที่จะรับฟ้องและตรวจคำฟ้องว่าอยู่ในเขตอำนาจของศาลแขวง chiang mai หรือไม่ โดยจะดูจากฐานความผิด หรือที่มูลคดีเกิด 2. ตรวจสอบใบแต่งทนาย ใบรับรองรายการทะเบียนราษฎร์ โดยต้องไม่เกิน 1 เดือน 3. ประทับรับคำฟ้อง ตั้งเลขคดีในคำฟ้อง และสอบถามวันนัดจากคู่ความ วันนัดไต่สวนมูลฟ้อง 4. ลงข้อมูลในโปรแกรมระบบสำนวนคดี 5. ให้คู่ความไปจ่ายเงินค่าส่งคำคู่ความ ค่าธรรมเนียมศาล ค่าขึ้นศาล ที่งานการเงินช่องที่ 4 การให้บริการช่อง 8 รับฟ้องคดีแพ่ง 1. คู่ความยื่นคำฟ้องคดีแพ่งมโนสาเร่ คำฟ้องคดีผู้บริโภค คำฟ้องคดีสิ่งแวดล้อม และคำร้องในคดีสาขา 2. เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารหลักฐาน ตรวจสอบคำฟ้องและเอกสารเบื้องต้น ตรวจสอบเขตอำนาจศาล ทุนทรัพย์ และคิดค่าธรรมเนียม การออกหมายเลขคดีดำลงสารบบข้อมูลคดี เพื่อประกอบสำนวนเสนอศาล 3. เมื่อผู้พิพากษาพิจารณาสั่ง ส่งสำนวนปลดหมายเรียกจำเลย หลังจากที่ศาลมีคำสั่งรับฟ้อง 4. การแจ้งคำสั่งให้ผู้ยื่นคำฟ้องหรือคำร้องทราบ ในกรณีที่ศาลมีคำสั่งไม่รับฟ้องหรือคืนคำฟ้อง การยื่นฟ้อง e-filing 1. ทนายความขอเปิดวันนัดทางโทรศัพท์ เจ้าหน้าที่เปิดวันนัดตามวันว่างที่ตรงกันในระบบ e-filing 2. เจ้าพนักงานคดีตรวจรับคำฟ้องในระบบ e-filing 3. ศาลพิจารณาสั่งรับฟ้องในระบบ e-filing 4. เจ้าหน้าที่รับฟ้องจัดพิมพ์คำฟ้อง หมายเรียกจำเลย ทะเบียนราษฎร์ของจำเลย และใบเสร็จรับเงินในระบบ 5. ดาวน์โหลดคำฟ้อง เอกสารท้ายคำฟ้อง และบัญชีพยาน ให้ร้านค้าเอกชนทำการจัดพิมพ์ 6. ลงข้อมูลในระบบ ระบบสารสนเทศสำนวนคดี การให้บริการช่อง 18 ห้องเก็บสำนวนคดีดำ 1. การขอรับบริการขอดูสำนวน มีขั้นตอนการให้บริการดังนี้ 1. กรอกแบบฟอร์มขอดูสำนวนให้ครบถ้วนและยื่นให้เจ้าหน้าที่ 2. รอเจ้าหน้าที่ค้นหาสำนวน 3. เมื่อตรวจดูสำนวนเสร็จแล้ว ส่งคืนสำนวนให้กับเจ้าหน้าที่ การยื่นคำคู่ความมีขั้นตอนการให้บริการดังนี้ 1. เจ้าหน้าที่ตรวจดูความถูกต้องของคำคู่ความ 2. รอเจ้าหน้าที่ค้นหาสำนวน เมื่อเจ้าหน้าที่พบสำนวนแล้ว จะแนบคำคู่ความเข้าสำนวนและเสนอศาลเพื่อพิจารณาสั่ง 3. แจ้งคู่ความเพื่อรอฟังคำสั่ง 4. รอศาลพิจารณาและมีคำสั่ง 5. แจ้งคำสั่งศาลให้กับคู่ความทราบต่อไป การให้บริการช่อง 1 ห้องเก็บสำนวนคดีแดง 1. รับคำร้องจากคู่ความ โดยคำร้องสามารถขอรับได้ที่ช่อง 20 2. จัดหาสำนวนคดี และตรวจสอบเอกสารความถูกต้อง 3. แนบคำร้องเสนอศาลพิจารณาสั่ง 4. เมื่อศาลมีคำสั่งแล้ว จัดเก็บสำนวนบันทึกคำสั่งศาลในระบบ CIMS ระบบ SIOS และระบบ e-filing สแกนเอกสารเข้าระบบ 5. ส่งสำนวนไปยังงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องต่อไปตามคำสั่งศาล การให้บริการงานออกหมาย ในกรณีขอออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี 1. เมื่อยื่นคำร้องที่ห้องเก็บสำนวนแดง และศาลมีคำสั่งอนุญาต สำนวนจะถูกส่งไปที่งานคัดถ่ายเอกสาร เพื่อทำสำเนาคำพิพากษา คำพิพากษาตามยอม สัญญาประนีประนอมยอมความเพื่อประกอบการจัดทำหมายบังคับคดี 2. เจ้าหน้าที่รับสำนวนที่มีสำเนา 3. เจ้าหน้าที่จะทำการพิมพ์หมายบังคับคดีในระบบ CIMS เพื่อเสนอผู้พิพากษาเวรสั่งต่อไป 4. ปลดหมาย สแกนหมายเพื่ออัปโหลดในระบบสำนวนอิเล็กทรอนิกส์ ECMS การให้บริการช่อง 9 งานอุทธรณ์ฎีกา 1. คู่ความยื่นคำฟ้องอุทธรณ์ฎีกาหรือคำร้อง 2. เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและลงข้อมูลสารบบอุทธรณ์ฎีกา การคิดค่าธรรมเนียม ชำระค่าธรรมเนียม ค่าส่งคำคู่ความ การลงระบบข้อมูลอุทธรณ์ฎีกา ก่อนเสนอศาลพิจารณา 3. เมื่อศาลมีคำสั่งรับอุทธรณ์ฎีกา เจ้าหน้าที่ที่บันทึกคำสั่งศาลลงในระบบสารสนเทศสำนวนคดี และสารบบความอุทธรณ์หรือฎีกา การสแกนเอกสารที่เกี่ยวข้องเข้าระบบ CEMS 4. ส่งสำนวนให้งานพิมพ์หมาย หมายนัดแก้อุทธรณ์ฎีกา และปลดหมาย 5. กรณีศาลมีคำสั่งให้ส่งสำนวนคดีไปยังศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาเพื่อพิจารณาพิพากษา เจ้าหน้าที่ทำรายงานเจ้าหน้าที่เสนอศาลพิจารณา 6. ส่งสำนวนให้ศาลอุทธรณ์หรือฎีกาพิจารณา วันนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา หลังจากศาลอ่านคำพิพากษาให้คู่ความฟัง งานหน้าบัลลังก์ส่งสำนวนให้งานอุทธรณ์ฎีกา แจ้งการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ฎีกาต่อไป ขั้นตอนการรับบริการศาลแขวงเชียงใหม่กลุ่มงานคลัง การให้บริการช่อง 4 รับเงินทุกประเภทและออกใบเสร็จรับเงิน 1. รับเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ เช่น ค่าธรรมเนียม ค่าขึ้นศาล ค่ารับรองเอกสาร 2. รับเงินค่าปรับต่างๆ เช่น ค่าปรับพินัย ค่าปรับนายประกัน ค่าปรับตามประมวลกฎหมายยาเสพติด 3. รับเงินกลาง เช่น เงินกลางค่าส่งคำคู่ความ เงินวางชำระหนี้ เงินค่าราชธรรมเนียมใช้แทน 4. รับเงินเบ็ดเตล็ด เช่น ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าเช่าอาคารสถานที่ ค่ารับรองเอกสารและคัดถ่ายเอกสารระหว่างศาล และเงินประกันสัญญา 5. รับเงินที่คู่ความชำระในระบบ COS และออกใบเสร็จรับเงิน การชำระเงิน รับเป็นเงินสด เช็ค รับสแกนผ่านเครื่อง EDC เช่น สแกนผ่าน QR Code รับชำระเงินผ่านบัตรเดบิตและบัตรเครดิต 6. รับคำร้องวางเงินในระบบ e-filing เช่น คำร้องขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด คำแถลงขอออกคำบังคับ คำแถลงขอออกหมายพยานต่างๆ ตรวจสอบและนำเสนอผู้พิพากษาทางระบบ e-filing การให้บริการช่อง 15 การจ่ายเงินคืนให้คู่ความ 1. เงินค่าธรรมเนียมศาล ค่าขึ้นศาล 2. เงินค่าส่งคำคู่ความ 3. เงินชำระหนี้ 4. เงินบรรเทาผลร้าย 5. เงินค่าปรับที่ศาลสั่งคืน 6. เงินประกันตัว 7. เงินค่าปรับนายประกัน 8. เงินรางวัลทนาย 9. เงินรางวัลนำจับและสินบนนำจับ เอกสารขอรับเงิน 1. คำร้องขอรับเงิน 2. แบบแจ้งความประสงค์ขอรับเงิน 3. สำเนาสมุดธนาคารของผู้มีสิทธิ์รับเงิน 4. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มีสิทธิ์รับเงิน เมื่อผู้รับบริการได้ยื่นคำร้องแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการโอนเงินทางระบบธนาคารกรุงไทย และระบบธนาคารกสิกรไทย เมื่อดำเนินการโอนแล้วจะมี SMS แจ้งการโอนให้กับผู้รับเงินทราบตามหมายเลขโทรศัพท์ที่แจ้งไว้
ขั้นตอนการรับบริการศาลแขวงเชียงใหม่ กลุ่มงานช่วยพิจารณาคดี กลุ่มงานช่วยพิจารณาคดีชั้น 4 ประกอบด้วย ห้องพิจารณาคดีบัลลังก์ที่ 1 ถึง 12 มีบทบาทภารกิจในการดำเนินกระบวนพิจารณา และพิจารณาพิพากษาคดี ทั้งนี้ คู่ความสามารถทราบข้อมูลว่าคดีอยู่บัลลังก์ใด ได้จากการสืบค้นหน้าจอบัญชีนัดความประจำวัน บริเวณโถงทางเดินชั้น 3 ศูนย์นัดความและติดตามพยาน ให้บริการรับเอกสารในคดี และดำเนินการเกี่ยวกับการนัดพิจารณาคดี ระบบก่อนวันนัด รวมไปถึงการติดตามพยานในคดี ชั้น 5 ศูนย์คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของผู้เสียหายในคดีอาญา มีบทบาทภารกิจในการดำเนินกระบวนพิจารณาคดี และจัดทำรายงานสถิติคดีที่เข้าสู่ศูนย์คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ หากมีข้อสงสัย ท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานช่วยพิจารณาคดี โทรศัพท์ 053 921 901 ต่อ 2037 2039 ศูนย์นัดความ ต่อ 2202 ศูนย์คุ้มครองสิทธิและศูนย์เตรียมความพร้อมก่อนวันนัด
ขั้นตอนการรับบริการศาลแขวงเชียงใหม่
กลุ่มงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ งานบริการ บริการทำคำร้องขอปล่อยชั่วคราวและทำสัญญาประกัน ผู้มีสิทธิ์ขอปล่อยชั่วคราวคือผู้ต้องหา จำเลย หรือผู้มีประโยชน์ เอกสารที่ต้องใช้ในการขอปล่อยชั่วคราว 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ต้องหาหรือจำเลย และของผู้ประกัน 2. สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ต้องหาหรือจำเลยและของผู้ประกัน 3. หลักประกันเช่น เงินสด สลากออมสิน สลากออมทรัพย์ โฉนดที่ดิน ตำแหน่งข้าราชการ หนังสือรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือน 4. หนังสือรับรองราคาประเมินที่ดิน 5. ภาพถ่ายที่ตั้งทรัพย์ เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารพร้อมทำคำร้องขอปล่อยและสัญญาประกัน เสนอผู้พิพากษา เมื่อศาลอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะได้รับการปล่อยตัวต่อไป บริการให้คำแนะนำในการเขียนคำร้องต่างๆ เช่น คำร้องขอค่าสินไหมทดแทนทางแพ่ง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 44/1 คำร้องขอรับหลักประกันคืน และคำร้องต่างๆ บริการทำคำฟ้องคดีมโนสาเร่ เจ้าหน้าที่ให้บริการทำคำฟ้องในคดีที่มีทุนทรัพย์ หรือทรัพย์สินที่พิพาทไม่เกิน 300,000 บาท งานประชาสัมพันธ์ จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับกิจการศาลยุติธรรม เช่น ระบบบริการดิจิทัลของศาลยุติธรรม ได้แก่ ระบบบริการออนไลน์ศาลยุติธรรม COS ระบบติดตามสำนวนความ Tracking System ระบบยื่นฟ้องและส่งคำคู่ความทางอิเล็กทรอนิกส์ e-filing งานบังคับคดีผู้ประกัน และบังคับโทษปรับจำเลยในคดีอาญา เจ้าหน้าที่ให้บริการให้คำแนะนำผู้ประกัน ในการทำคำร้องขอลด ของด หรือขอผ่อนชำระค่าปรับผู้ประกัน ให้บริการให้คำแนะนำในการทำคำร้องขอผ่อนชำระค่าปรับจำเลยในคดีอาญา งานคดีนักท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่ให้บริการให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวที่พำนักในประเทศไทยชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหาย ผู้ต้องหา หรือจำเลยในคดีอาญา และเป็นผู้บริโภคในคดีผู้บริโภค อันเนื่องมาจากข้อพิพาทในการซื้อสินค้า หรือการได้รับบริการ ระหว่างผู้ประกอบการกับนักท่องเที่ยว และคดีแพ่งที่นักท่องเที่ยวเป็นโจทก์หรือจำเลย งานคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมในระบบศาล เมื่อศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้จำเลยเข้ารับคำปรึกษาจากคลินิกให้คำปรึกษา เจ้าหน้าที่สอบถามประวัติและข้อมูลส่วนตัว กำหนดวันนัดเข้ามารับคำปรึกษา จำเลยเข้ารับคำปรึกษาเพื่อแก้ไข บำบัด ฟื้นฟูพฤติกรรมของผู้กระทำความผิด และรายงานผลให้ผู้พิพากษาทราบต่อไป
ขั้นตอนการเข้ารับบริการศาลแขวงเชียงใหม่ กลุ่มงานเจ้าพนักงานคดี 1. แลกบัตรที่ทางเข้าชั้น 3 2. พบพนักงานต้อนรับเพื่อตรวจสอบห้องพิจารณาคดี กรณีเป็นคดีผู้บริโภคให้มาพบเจ้าพนักงานคดี ณ กลุ่มงานเจ้าพนักงานคดีศาลแขวงเชียงใหม่ บริเวณชั้น 3 ฝั่งศาลเยาวชนและครอบครัว 3. ประชาชนพบทนายโจทก์ที่โต๊ะทนายความตามป้ายชื่อ ในกรณีทนายโจทก์ใช้วิธีพิจารณาทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ เจ้าพนักงานคดีจะออกไปขานชื่อเรียก หรือในกรณียังไม่พบทนายหรือไม่ได้ถูกขานชื่อ ให้ประชาชนเข้าสอบถามเจ้าพนักงานคดี เพื่อประสานงานกับทนายโจทก์อีกครั้ง 4. หากพบทนายความโจทก์แล้ว เจ้าพนักงานคดีจะเป็นผู้อธิบายขั้นตอนและไกล่เกลี่ย 5. ในกรณีคู่ความประสงค์จะทำสัญญาประนีประนอมยอมความ และสัญญายอมความได้จัดเตรียมมาพร้อมแล้ว เจ้าพนักงานคดีจะเป็นผู้ตรวจสอบสัญญายอม อ่านรายละเอียดในสัญญาให้คู่ความทราบ ให้คู่ความลงลายมือชื่อในสัญญายอม และลงลายมือชื่อในรายงานกระบวนพิจารณา กรณีตกลงกันไม่ได้ ให้คู่ความลงลายมือชื่อในรายงานกระบวนพิจารณา หรือพบผู้พิพากษาแล้วแต่กรณี ขั้นตอนการรับบริการศาลแขวงเชียงใหม่ กลุ่มงานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง 1. หากมีคู่พิพาทท่านใดมีข้อพิพาทซึ่งสามารถฟ้องในเขตอำนาจศาลแขวงเชียงใหม่ คือเป็นคดีที่มีข้อพิพาทที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน 300,000 บาท โดยมูลคดีเกิด หรือคู่พิพาทอีกฝ่ายมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำนาจศาลแขวงเชียงใหม่ แต่ยังไม่ประสงค์จะฟ้องเป็นคดีต่อศาล แต่จะขอระงับข้อพิพาทด้วยช่องทางการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง 2. คู่กรณีฝ่ายนั้นสามารถยื่นตามคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องคดีต่อศาลได้ 3. เมื่อศาลมีคำสั่งรับคำร้องไว้ดำเนินการแล้ว ศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำศาลจะส่งหนังสือเชิญชวนคู่กรณีอีกฝ่าย หรือผู้ถูกร้องตอบรับเข้าร่วมการไกล่เกลี่ย 4. หากผู้ถูกร้องอีกฝ่ายตอบรับการเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยภายใน 15 วัน ศูนย์ไกล่เกลี่ยจะจัดการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องขึ้น โดยมีผู้ประนีประนอมที่เป็นคนกลางทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้ 5. กรณีตกลงกันได้ ศูนย์ไกล่เกลี่ยจะจัดทำสัญญาประนีประนอมยอมความตามข้อตกลงของคู่กรณี หากมีความจำเป็นตามกฎหมาย ศาลอาจใช้ดุลพินิจพิพากษาตามสัญญายอมนั้น โดยไม่ต้องฟ้องเป็นคดีอีก 6. แต่หากตกลงกันไม่ได้ ก็จะสิ้นสุดการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ผู้ยื่นคำร้องไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง อาจต้องหาช่องทางการระงับข้อพิพาทด้วยวิธีอื่น เช่นการฟ้องคดีต่อศาลต่อไป การไกล่เกลี่ยแบบปกติ 1. ในวันนัดพิจารณาคดีเพื่อการไกล่เกลี่ย ให้การหรือสืบพยานของศาล 2. คู่ความทั้งสองฝ่ายที่ประสงค์จะเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อให้ข้อพิพาทตกลงกันด้วยความสะดวกรวดเร็วประหยัดและเป็นธรรม 3. คู่ความควรแจ้งความประสงค์ขอดำเนินการไกล่เกลี่ยต่อศูนย์ไกล่เกลี่ย 4. ศูนย์ไกล่เกลี่ยจะจัดการไกล่เกลี่ยณห้องประชุมเจรจาไกล่เกลี่ยขึ้น โดยมีผู้ประนีประนอมที่เป็นคนกลางทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้แก่คู่ความ 5. กรณีตกลงกันได้ ศูนย์ไกล่เกลี่ยจะจัดทำสัญญาประนีประนอมยอมความตามข้อตกลงของคู่ความ รายงานกระบวนพิจารณาและคำพิพากษาตามยอม แล้วส่งเข้าห้องพิจารณาเพื่อให้อ่านคำพิจารณาตามยอม 6. แต่หากตกลงกันไม่ได้ ศูนย์ไกล่เกลี่ยก็จะส่งคู่ความเข้าห้องพิจารณาเพื่อให้ศาลดำเนินกระบวนพิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป การไกล่เกลี่ยแบบออนไลน์ 1. ไกล่เกลี่ยก่อนถึงวันนัดของศาลในระบบออนไลน์ โดยคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ติดต่อศูนย์ไกล่เกลี่ยขอไกล่เกลี่ยแบบออนไลน์ 2. ไกล่เกลี่ยออนไลน์ไม่ได้ทำแบบอัตโนมัติ ศูนย์ไกล่เกลี่ยต้องสอบถามความสมัครใจของคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งก่อน 3. เมื่อทั้งสองฝ่ายสมัครใจเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยแบบออนไลน์ ศูนย์ไกล่เกลี่ยจะกำหนดวันนัดออนไลน์และจัดส่งลิงก์เพื่อเข้าโปรแกรมในระบบโปรแกรม Google Meet 4. คู่ความเข้าสู่ในระบบออนไลน์ โดยมีผู้ประนีประนอมเป็นคนกลางที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้ 5. กรณีตกลงกันได้ให้โจทก์จัดเตรียมสัญญาประนีประนอมยอมความ เพื่อให้คู่ความทั้งสองฝ่ายลงนามในวันนัดพิจารณาคดีของศาล 6. กรณีตกลงกันไม่ได้ ให้ฝ่ายจำเลยเตรียมคำให้การต่อสู้คดี 7. หากในวันนัดของศาลคู่ความฝ่ายใดไม่มาศาลและจะขอพิจารณาคดีแบบออนไลน์ ต้องให้คู่ความฝ่ายนั้นทำ QR Code ยื่นความประสงค์เพื่อขอใช้ระบบพิจารณาคดีแบบอิเล็กทรอนิกส์ในลำดับต่อไป